สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ต๊ะ นารากรลั่นไม่บังอาจสั่งสอนใคร โดนบิดเบือนโพสต์ถึงนักข่าว วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 ต๊ะ นารากร ติยายน โพสต์หลังสำนักข่าวอื่นๆ เอาโพสต์ไปพาดหัวบิดเบือน จากกรณีโพสต์ถึงนักข่าวไลฟ์ไปเคี้ยวอาหารไป ซึ่งสื่ออื่นใช้คำว่าสอนมารยาท แต่งานนี้เจ้าตัวยืนยันไม่เคยคิดสั่งสอนใคร ระวังการใช้คำพูดมาตลอด และขอคำปรึกษาว่าจะทำอย่างไรกับพวกที่เอาคำไปบิดเบือน โดยล่าสุดเจ้าตัวก็ได้โพสต์ว่าขอคำแนะนำ เราควรทำยังไงกับพวกที่ขโมยข้อเขียนของเราเอาไปบิดเบือน สร้างคอนเทนต์หาเงินแบบตัวอย่างข้างล่าง ซึ่งไม่ใช่โพสต์ของเราเอง เวลาเขียนเราจะระวังการเลือกใช้คำมาก ไม่ให้คนอ่านรู้สึกว่าเป็นการสั่งสอนหรือต่อว่ากระทบใคร แต่พวกสื่อพวกนี้กลับเอาข้อความของเราไปบิดคำ สรุปความแบบผิดๆ ทำให้เราถูกดูหมิ่นถูกเข้าใจผิด สร้างความเสียหายมาหลายครั้งหลายหน ยกตัวอย่างข้อเขียนล่าสุดเกี่ยวกับการไลฟ์ของนักข่าวที่มีการกินอาหารระหว่างพูด ถ้าใครได้อ่านโพสต์ของนารากร ติยายน จะเห็นได้เลยว่าเราไม่ใช้คำว่ามารยาทหรือคำว่าสอน ไม่มีคำเหล่านี้ในโพสต์ของเราเลย เพราะระวังไม่ตำหนิใคร ไม่บังอาจสั่งสอนใคร เป็นการโพสต์แสดงความเห็นกึ่งแสดงอารมณ์ขันเท่านั้น ประมาณว่าโพสต์ขำๆ แต่พอสื่อเอาไปบิดเบือนใช้คำว่าสอนมารยาท มันผิดไปจากเจตนาการสื่อสารของเรา ทำให้คนไม่ได้อ่านโพสต์ของเรา เข้าใจผิดว่าเราทำตัวกร่างมาสั่งสอนมารยาทคนอื่น เป็นแบบนี้หลายครั้ง มีกระทั่งเอาไปทำคอนเทนต์ใน YouTube ก็เจอมาแล้ว เราควรทำยังไงดี ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ ขอบคุณครับ